อ่ะกิจกรรมใหม่มาคุณผู้ชมกดแชร์ก่อนเขาให้เรากดแชร์คุณผู้ชมแล้วเราจะได้อะไร กดแชร์แล้ว
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กแถวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่ผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเยี่ยมชมวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่สายฟรีเข้ามาแนะนำคุณผู้ชมแต่ว่าก่อนอื่นเลยไปดูกิจกรรมที่ว่าเสียตังค์ก่อนดีกว่าคุณผู้ชมครับมีกิจกรรมสายฟรีเข้ามาเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นกิจกรรมสายฟรีคุณผู้ชม ก็กิจกรรมเสียตังค์คุณผู้ชมก็เป็นกิจกรรม top up รับท่าฟรีคุณผู้ชมท่าใหม่นี่คุณผู้ชม ปิ้งย่างมาแล้วคุณผู้ชมเติมครบรับท่าฟรีคุณผู้ชมเพียงเติมเพชรสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรคุณผู้ชมเพิ่งจะเติมไปนะครับคุณผู้ชม โอ้แป๊บเดียวเองคุณผู้ชมนี่เพิ่งจะเติมเพชรไปอ่ะแล้วคือแบบดูมาอีกแล้วเฮ้ยแบบ แต่น่าสนใจมากคุณผู้ชมท่าปิ้งย่างคือแบบสุดยอดมากคุณผู้ชมอยู่ดี นะนั่งปิ้งบาร์บีคิวเฉย อ้าวคุณผู้ชมเป็นไงเฮ้ยท่ามันได้คุณผู้ชมคือกวนมากไปยืนปิ้งบาร์บีคิวให้ศัตรูดูนะคุณผู้ชมครับก็เพียงแค่เติมเพชรสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรคุณผู้ชมหรือว่าแปดสิบห้าบาทก็สามารถรับไปได้เลยคุณผู้ชมท่าใหม่คุณผู้ชมครับกิจกรรมนี้นะครับอยู่แค่สองวันคุณผู้ชมเริ่มแต่วันที่เอ้ยอยู่สามวันคุณผู้ชม เริ่มตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะคุณผู้ชมจนถึงวันที่สิบสี่นะครับเวลาห้าทุ่มคือเที่ยงคืนของวันที่สิบสี่คือหมดกิจกรรมนะคุณผู้ชมครับใครที่จะเติมก็รีบเติมนะคุณผู้ชมครับเพราะไม่งั้นกิจกรรมจะหมดก่อนนะครับ โอเคแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมที่เข้ามาคุณผู้ชมครับก็คือนี่เลย กดตรงนี้คุณผู้ชมป่ะหน้าไม่ขึ้นนะคุณผู้ชมกดเข้าไปเลย นี่ อ่ะกด stop เพลงกันคุณผู้ชม นี่นี่คือกิจกรรมสายฟรีที่ผมจะพามาเล่นคุณผู้ชมหลายคนยังไม่รู้พวกนี้ยังล็อกอยู่คุณผู้ชมยังรับไม่ได้คุณผู้ชมกดรับไปนี่ไปก่อนเลยโทเค็นนี้คุณผู้ชม ก็คือโทเค็นจะรับได้ก็เนี่ยคุณผู้ชมมันจะมีเนี่ยหน้าแรกคืออย่างนี้ใช่ไหมเวลารับโทเค็นเนี่ยโทเค็นสามเหลี่ยมก็คือนี่เข้าเกมรับหนึ่งอันคุณผู้ชมเล่นเกมหนึ่งเล่นกับเพื่อนหนึ่งเกมเล่นเกมหนึ่งเกมเล่นเกมมากกว่าสิบห้าทีสังหารศัตรูหกคนรับโทเค็นคุณผู้ชมพอได้โทเค็นแล้วเราก็โทเค็นมานี่คุณผู้ชม เอาโทเค็นมาเล่นกิจกรรมคุณผู้ชมนี่คืออันนี้คือใช้โทเค็นเนี่ยสามอันคุณผู้ชมในการใช้อันนี้นะคุณผู้ชมเพื่อเล่นนะครับแล้วก็คือลุ้นรับของรางวัลชมของรางวัลใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า ร่มชูชีพคุณผู้ชมครับนี่ระยะเวลากิจกรรมเดี๋ยวอ่านให้ฟัง รับโทเค็นโดยการทำภารกิจรายวันนะคุณผู้ชมเอาให้สำเร็จโทเค็นสามารถใช้เพื่อปลดล็อก เอฟเฟกต์เพลงได้สี่แบบ และ เอฟเฟกต์เวทีแปดแบบเมื่อจำนวนเอฟเฟกต์เพลงที่ปลดล็อกและเอฟเฟกต์เวทีที่ถึงจำนวนที่กำหนดจะรับรางวัลได้เอฟเฟกต์เพลงต้องปลดล็อกตามลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ผู้เล่นสามารถตรวจสอบคอลเลกชันที่ถูกแสดงอยู่ในรูปได้เออ ในแท็บ Collection โอเคคุณผู้ชม ก็คือเหมือนกับว่าให้ปลดล็อกเพลงคุณผู้ชมทั้งสี่แบบ เพลงก็คือจะมีอันนี้คือปลดล็อกหนึ่งคุณผู้ชมใช้โทเค็นสามอันในการปลดล็อก ส่วนนี้ก็คือสองคุณผู้ชม อันนี้ก็คือไม่รู้ว่าใช้โทเค็นกี่อันในการปลดล็อกคุณผู้ชมสำหรับเพลงที่สอง เพลงที่สาม เพลงที่สี่ หลังจากนั้นคือใช้โทเค็นสามอันในการปลดล็อกเวทีทั้งหมดแปดรูปแบบคุณผู้ชมก็คือเราต้องปลดล็อกไล่ปลดล็อกเนี่ยให้เสร็จก่อน คือโทเค็นมาปลดล็อกเสร็จก่อนแล้วถึงจะปลดล็อกนี้ได้ เมื่อปลดล็อกครบทั้งหมดสิบสองคุณผู้ชมจะได้ของตรงนี้ไปคุณผู้ชม ส่วนหน้านี้ Collection คุณผู้ชมครับก็ มีไอวอลให้ดูสองแบบคุณผู้ชมมีไอวอลรูปนี้แล้วก็ อันนี้อะไรเนี่ย ประการแสงเหนือคุณผู้ชม ส่วนนี้ อัศนีถล่มนะคุณผู้ชม ส่วนนี้เปลวเพลิงสีชาติคุณผู้ชมโอ้โหดาบใหม่คุณผู้ชม ส่วนนี้รถนะคุณผู้ชมครับก็คือ อ่ะกิจกรรมใหม่มาคุณผู้ชมกดแชร์ก่อนเขาให้เรากดแชร์คุณผู้ชมแล้วเราจะได้อะไร กดแชร์แล้ว อ่าได้มาคุณผู้ชมครับได้เป็น ตัวโก้มาแชร์ซ้ำได้ไหมเนี่ย ไม่ได้คุณผู้ชมแชร์ซ้ำไม่ได้เลยคุณผู้ชมได้แค่ครั้งเดียวคุณผู้ชมหลังจากนั้นเราก็ไปลงเล่นนะครับเพื่อจะเก็บโทเค็นมานะคุณผู้ชมเพื่อเอามาเล่นกิจกรรมตรงนี้นะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นกิจกรรมสายฟรีที่เข้ามาคุณผู้ชมครับน่าเล่นมากส่วนถามว่าพี่ครับ เออไอพวกนี้เสียตังค์ไหม อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจคุณผู้ชมเพราะมันยังไม่เข้ามาคุณผู้ชมครับแต่มอไซค์เข้ามาแล้วคือเสียตังค์ดาบมันคิดว่าเสียตังค์แน่ๆไอวอลนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีอันไหนฟรีหรือเปล่าคุณผู้ชมก็ไม่แน่คุณผู้ชมอาจจะมีสักหนึ่งอันที่เขาให้เราฟรีก็ได้คุณผู้ชม อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับถ้ามีปาปริก้า ส่วนนี้ล็อกอินเจ็ดวันยังไม่ครบ อันนี้พี่ยังไม่ลงเล่นเลย วาเลนไทน์กิจกรรมยังไม่เปิดคุณผู้ชม อ่านี่โทเค็น แต่ท่าใหม่ก็แน่นอนดีคุณผู้ชมส่วนนี้ก็ เหมือนเดิมคุณผู้ชมครับผมยังไม่ได้คุณผู้ชม ยังไม่ครบไอ้ด่านประคาคารหรือเปล่าที่ผมแบบ เนี่ยด่านนี้คุณผู้ชมผมขอเล่นอันนี้ก่อนแล้วกันคุณผู้ชมคือมันยากมากคุณผู้ชม คือมันยากจริงๆสำหรับผม เออ ตันทางตัวเองอีก เพราะมันต้องกินฝั่งนี้ให้หมดก่อน งามไส้เลย เออตันทางตัวเองจริงๆ ต้องเหลือให้ได้แปดครั้ง เฮ้ยนิดเดียว โอ้โห ไม่มีอันไหนอยู่ตรงหัวเลยอะ โอ้โหนิดเดียวคุณผู้ชม ได้แค่สองดาวคือมันต้องแปดคุณผู้ชมครับเกือบ เอามาเอามา เมื่อกี้เกือบแล้วคุณผู้ชมเกือบตันทางตัวเองไปสองรอบ เก็บนี่ไว้ก่อน โอเคจบ เรียบร้อยเอ๋ยได้แล้ว โอเคสามดาวชมนี่แต่อันเนี้ยยากด่านเนี้ยยากมาก เป็นด่านเดียวที่ผมยังทำไม่ได้ชมมันยากจริงๆ จะเก็บบนแต่บนไม่มีให้เก็บเลย เออไม่ได้อยู่ดี มันเก็บไปครบห้ายากมากด่านเนี่ย เป็นด่านที่เล่นยากมากคุณผู้ชมเดี๋ยวไว้ผมก็ไม่เล่นใหม่ มันเป็นด่านที่เล่นยากที่สุดแล้วนะบรรดาด่านแต่หลายคนเห็นหลายคนเล่นได้คุณผู้ชมส่วน รับท่าฟรีนี่คือแบบผมเพิ่งจะเติมเพชรไปคุณผู้ชมมีมาให้เติมอีกแล้วคุณผู้ชมครับคือแบบเสียดายมากคือแบบ วันก่อนผมจะเติมเพชรไปเพื่อเจ้าท่าคุณผู้ชมโหเสียดายเออเพื่อเจ้าปีก โอ้ พอเติมปุ๊บมีท่าฟรีมาปั๊บเป็นไงคุณผู้ชมคือแบบ โอ้แล้วท่ามันสุดยอดมากคุณผู้ชมน่าน่าสนใจมากคืออยากได้ท่ามากคุณผู้ชมครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้คุณผู้ชมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยคุณผู้ชมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย